สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันทิดาชาแนลนะคะ หรือว่าสิเป็นทางเพจอ่ามิมี่แสงทองฟินแลนด์นะคะ พี่น้องคะ สวัสดีเบิร์สุบุสุคนค่ะ มื้อนี้จะมาตอบคำถามที่พี่น้องถามกันมาหลายนะคะ ไปเฮ็ดอีหยังมาคือผอมลงว่าซั่นว่า ผอมลงแต่สวยขึ้นนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่เขามาให้กำลังใจนะคะ ก็บ่รู้สิบอกจั่งใดเนาะพี่น้อง อันบางท่านก็ถามหาตัวช่วย ถามว่ามีตัวช่วยในการลดน้ำหนักหรือเปล่าจั่งซี้นะ คือหลักๆเลยก็คือควบคุม ควบคุมการทานอาหารนะคะ พี่น้องคะ คือจะต้องเลือกทานอาหารที่ไม่มีคาร์โบไฮเดรต ก็คือทานแต่ทานน้อยนะคะ ให้ลดลดการทานคาร์โบไฮเดรตไม่ใช่งดนะคะ ให้ลด คือถ้างดไปก็คือนั่นคือคือเราขาดสารอาหารนะคะน้องมีก็จะไปเบิ่งคำแนะนำจากอ่าคลิปใน YouTube นะคะ หลายๆคลิปนะคะ เพื่อที่จะศึกษาว่าการทาน ไอ เอฟ มันคืออะไร การทานอ่าแบบลดโปรตีน เอ่อ ไม่ใช่เพิ่มโปรตีนลด ลดเอ่อคาร์โบไฮเดรตเพิ่มไขมันคือการแบบ คืออยากรู้ว่ามันคืออะไร แล้วเราถึงจะได้ทำถูกว่า เอ่อ จะทานแบบไหนจั่งซี้นะคะ พี่น้องคะบ่แม่นว่า เอ่อ เขาเห็นเขาเฮ็ด ไอ เอฟ ก็ไปเฮ็ด ไอ เอฟ นำเขา คือโดยที่บ่รู้เลยว่ามันคืออิหยังจั่งซี้นะน้องมีก็เลยต้องเข้าไปศึกษาดูก่อนว่ามันคืออะไรนะคะ ตอนนี้ก็คือ เอ่อ ศึกษาบางส่วนแล้วนะคะ แล้วก็นำมาปฏิบัตินะคะ ตอนแรกก็คือได้รับอ่าคำแนะนำจากน้องนะคะ จากน้องสาวจากน้าเดือนนะคะอ่าว่าต้องกินแบบนี้แบบนี้นะคะ กินเป็นการการทานเพิ่มโปรตีนนะคะ ลดคาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็คือลดลดแป้ง ลดการทานแป้งบ่ว่าสิเป็นเอ่อข้าวบ่ว่าสิเป็นนั่นทุกทุกอย่างที่เป็นแป้งที่เป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะพี่น้อง หรือว่าอันประเภทผักผลไม้ที่มีแป้งเยอะก็คือเอ่อประเภทหัวนะคะ มันเผือกอ่าที่ที่เป็นหัวนะคะ แล้วก็ข้าวโพดจั่งซี้นะคะ ที่มันแป้งหลายๆเราก็จะลดลดการทานพวกนั้นลงมานะคะ จะบ่จะบ่กินหลายบ่ว่าสิเป็นข้าวปุ้นจั่งซี้ที่เคยกิน อันมักกินก็ก็ต้องลดลงนะคะ ก็ต้องลดการทานลงนะคะ เพราะว่ามันเป็นแป้ง แล้วก็อาหารประเภทน้ำตาลที่มีน้ำตาลเยอะๆ เอ่อบางท่านมักกินขนม ชอบทานคุกกี้ ชอบทานขนมเค้กเป็นชีวิตจิตใจเลยจั่งซี้นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือต้องต้องลดลงนะคะ ต้องลดการทานลง แล้วก็ทานให้เป็นเวลา คือแบ่งกัน แบ่งการทานอาหาร ให้มีชั่วโมงในการทานน้อยกว่า ชั่วโมงในการพักการกิน คือมีช่วงกินแล้วก็ช่วงงดการกินนะคะ ตอนนี้น้องมีใส่ แปดต่อสิบหก นะคะ มันก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอดีเป็นไหมคะพี่น้อง ก็คือให้ระยะเวลาในการทาน แปด ชั่วโมง แล้ว ระยะเวลาในการงดทานอาหารก็คือ สิบหก ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้น้องมีใส่เริ่มกินเที่ยงนะคะ กินเที่ยง จะหยุดกิน ในช่วงเวลา ก่อนสองทุ่มนะคะ คือสองทุ่มปั๊บคือหยุดทานเลยนะคะ จะไม่ทานอะไรนอกจากน้ำเปล่า ถ้าจะเป็น ชาก็คือชาที่ไม่มี ไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ หรือกาแฟก็เป็นกาแฟดำนะคะ บางท่านถามว่าได้กินโกโก้บอกินโกโก้นาริตะบอกินกาแฟนาริตะบอก็มีทานนะคะ มีทานเพราะว่าโกโก้นาริตะเพิ่นกะบ่ได้เฮ็ดมาหวานนะคะ แล้วก็เป็น ใช้สารที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะ กาแฟก็กินได้แต่ว่าส่วนตัวคือบ่ค่อยกินกาแฟเพราะว่ากินกาแฟแล้วใจสั่นนะคะ โกโก้นี่ทานได้ทั้งร้อนและเย็นนะคะ พี่น้องบางท่านอาจจะแบบว่า เอ่อรู้สึกหิวขึ้นมานะคะ ก็ ให้ให้ทานน้ำเปล่าเว้ย ส่วนตัวน้องมีหิวก็คือกินน้ำในกินน้ำเปล่าหิวก็คือกินน้ำเพราะว่าต้องจะจะต้องรอให้ถึง เวลาที่เราจะทานอาหารนะคะ โกโก้นี่ทานได้ค่ะ โกโก้ทานได้ของนาริตาเด้อพี่น้องแต่บ่ไอโกโก้อย่างอื่นพี่น้องอาจจะอาจจะไปหาชนิดอื่นมาทานก็ได้นะคะ แต่แต่ตอนนี้ก็คือใช้โกโก้นาริตะช่วยนะคะ แล้วก็ดีท็อกนี่ก็สำคัญค่ะพี่น้อง อันนี้ก็กินดีท็อกพาชัมมิ่งนะคะ แล้วก็เวลา ทานอาหารก็คือเที่ยง เที่ยงคือทานมื้อแรก มื้อแรกที่ทานอาหารที่หาง่าย ที่บ้านเรานะคะบ่ต้องไปเสียเงินซื้ออย่างมากๆก็คือเป็นเป็นเนื้อนมไข่ทั่วไปค่ะพี่น้องคะสมมุติเคยกินข้าวจากสองทัพพีก็ลดมาหนึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็เพิ่มไข่เข้าไปสอง สองลูกนะคะ แต่ไม่ใช่ไข่เจียวไม่ใช่ไข่ทอดนะคะ ต้องเป็นไข่ต้มนะคะ ดีที่สุดก็คือบ่บ่บ่เป็นของมันคือจะบ่กินของมันแล้วก็แป้งพร้อมกันจังซี่นะ ถ้ากินสมมติว่าถ้าเรา ว่าเอ่อ ตอนเย็นอาจอยากจะทานเนื้อย่าง อันนี้ก็ทานได้นะคะ ทานได้เพราะว่าแต่ต้องให้งดวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นอันนี้อย่าทานมากนะคะ กินเนื้อกินเนื้อกินน้ำมันกินได้เลยค่ะพี่น้องคะแต่ว่าเกินสองทุ่มไปนี้ก็คือ ลดนะคะ ไม่ทานงดไม่ทานเลยนะคะ จนกว่าจะถึงเวลาเที่ยงของวันถัดไป จะเริ่มทานอาหารนะคะ ถ้า พี่น้องยังตามใจปากอยู่เฮ็ดจั่งใดก็บ่จ่อยค่ะ พี่น้องคะทำยังไงก็ไม่ผอมถ้าหากคุณยังตามใจปากยังตามใจตัวเองก็คือฉันอยากทานอ่ะฉันจะทาน คือหิวตอนไหนก็กิน หิวตอนไหนก็กินอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องมีระเบียบวินัยนะคะ ถ้าอยากจะลดน้ำหนักเป็นการจริงจังนะคะ แล้วก็มีการออกกำลังกายประกอบด้วยนะคะ คือ อายุเราขนาดนี้แล้วจะให้ออกกำลังกายหนัก มันก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ ก็เลือกท่าที่เฉพาะ แต่ตอนนี้น้องหมีกับพยายามลดแขนกับขาอยู่ก็เลยเลือกออกกำลังกายที่ท่าบริหารลดต้นแขนนะคะ ลดต้นแขนลดต้นขานะคะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ออกกำลังกายเลยนะคะ เราจะต้องมีการบริหารกล้ามเนื้อนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกท่านก็ต้องมีระเบียบวินัยในการทานเป็นหลักเลยนะคะ พี่น้องคะ บางท่านอาจจะเว้าน้องมีฟังอาจจะยังบ่เข้าใจก็ลองเข้าไปศึกษาเบิ่งก็ได้นะคะ มีหลายคลิปที่แนะนำที่ให้ความรู้ในการทานอาหารนะคะ ทานแบบ ไอ เอฟ นะคะ แล้วก็การทานแบบลดแป้ง เพิ่มโปรตีน เพิ่มไขมันจังซี่นะคะ พี่น้องก็สิได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็การใช้ตัวช่วยบางทีนะคะอ่าบางท่านอาจจะไม่ ไม่อยากซื้อไม่อยากจ่ายตังค์เพิ่มจังซี่นะ คือเราก็ต้องใช้การควบคุมการทานอาหารเป็นหลักเลยเด้อค่ะพี่น้องคะเรามีก็คือกันนะคะ ก็คือแบบต้องทานให้มันตรงเวลาเออกินให้ตรงเวลาแล้วก็มีระเบียบวินัยในการกินนะคะ อย่าตามใจปากนะคะ ถึงมียาเทวดาที่ไหนมาก็ช่วยคุณไม่ได้ ถ้าคุณยังไม่มีระเบียบวินัย ถ้าคุณยังรักษากฎให้ตัวเองไม่ได้เนาะค่ะพี่น้องคะ คือมันเป็นเรื่องสำคัญอีหลีนะคะ ถ้าคุณยังทานขนมทานแป้งอย่างนี้ คือร่างกายน้องมีเบิ่งคลิปที่แนะนำของหมอหนึ่ง Healthy Hero นะคะ คือจะบอกร่างกายดึงพลังงานจากน้ำตาลจากแป้งมาใช้นะคะ ถ้ายังมีตัวนี้เข้าไปอยู่เขาเขาร่างกายก็จะไม่ดึงไขมันมาใช้นะคะ แต่ถ้าเราลดการทานแป้งการทานน้ำตาลจังซี่นะคะ ร่างกายก็สิดึงไขมันมาใส่ เพราะฉะนั้นไขมันที่สะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายก็จะถูกดึงมาใส่ก็มันก็จะลดลงนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งตัวช่วย คือหมอหนึ่งบอกว่าเราไม่ได้อ้วนจากการทานอาหารเสริม เพราะฉะนั้นแล้วการทานอาหารอาหารเสริมก็ก็ไม่ได้ทำให้เราผอมนะคะ เออน้องมีก็เลยเออตัวนี้ก็น่าคิดนะคะเพิ่นก็บอกถือว่าเพิ่นแนะนำวิธีการทานอาหารการออกกำลังกายจังซี่นี่ก็คือดีที่สุดนะคะ โดยที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเลยจังซี่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่ทองถามมาก็คือ คือบางท่านสงสัยว่าใส่ดินสอเขียนคิ้วอีหยังอันนี้เรามีบ่ทันได้สักคิ้วอีหยังนะคะบ่ทันได้เฮ็ดไปเฮ็ดคิ้วอีหยังเลย ก็คือใช้ดินสอดินสอเขียนคิ้วทั่วไปนี่เออโดยราคาบ่แพงนะบ่เกินสามสิบบาทนะคะ บางร้านอาจจะยี่สิบเก้าบาทหรือยี่สิบห้าบาทหรือว่าแล้วแต่ร้านนะคะ อันนี้ก็คือจะใช้ตัวนี้นะคะ ลงไปก่อน ลงไปก่อนวาดวาดไปก่อน แล้วทีนี้ตัวที่ทับไปก็คือนี่นะคะ ทั่วไปตามท้องตลาดเลยค่ะพี่น้องมันจะมีสองสีบุยอันนี้มีการซื้อมาสต็อกไว้นะคะสั่งมาสต็อกไว้มีสีอ่อนสีอ่อนแล้วก็สีเข้มนะคะ มีสีศูนย์หนึ่งศูนย์สองเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ศูนย์สองมันจะสีอ่าจางจางนิดนึงสีอ่อนกว่าอันนี้สีเข้ม อันนี้เฮาก็สิอาจจะใส่สีสีอ่อนกว่านี้ลงทางหัวคิ้วนะคะ แล้วก็สีเข้มนี้ลงทางหางคิ้ว มันก็สิเฮ็ดให้คิ้วคมขึ้นนะคะ แล้วก็อยู่ติดทนจริงๆกันน้ำกันเหงื่ออีหลีค่ะพี่น้องอยู่เบิดมื้อเลย ถ้าปกติถ้าใส่ตัวนี้เขียนจักหน่อยอ้าวหางคิ้วหายไปแล้วนะคะ มันมันจะบ่กันน้ำบ่กันเหงื่อนะคะ เวลาเหงื่อเราออกจั่งซี้มันก็สิละลายไปหายไปจั่งซี้นะ อันถ้าเราทาตัวนี้ทับลงไปนะคะ มันก็จะอยู่ได้ทั้งวันเลยนะจ๊ะบ่ได้มาโฆษณาเด้อพี่น้องเพิ่นถามมาก็เลยต้องมาบอกนะคะ <laughs> อันนี้ blush on นะคะ อันนี้เป็นที่พี่พี่เจมส์เพิ่นส่งมาให้ นี่ก็เหมือนกัน eye shadow นะคะลงตัวเดียวเลย ใช้ตัวเดียวก็เกลี่ยใช้นิ้วเกลี่ยๆทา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 ไม่ได้อะไรมากมายเลยนะคะ ตัวนี้ขอบตา อันนี้อาก็ซื้อให้ แม่นบ่ล่ะโอ้อันนี้ซื้อเอง ทั่วๆไปเลยนะคะพี่น้องคะเขียนขอบตา ก็กันน้ำกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ติดทน แป้ง อันนี้ก็หมู่หมู่เพิ่นสั่งหมู่เพิ่นซื้อมาสองสองแถมหนึ่งเพิ่นก็เลยมาแบ่งใส่ของ โอ พี Oriental Princess นะคะ เบอร์สองกระทา ส่วนครีมที่ใช้ทาหน้า อันนี้เป็นของครีมชบาที่น้องน้องสะใภ้ขายอยู่นะคะ เพิ่นก็เลยเอามาให้ให้อันแม่ป้าลองใส่เบิ่งก่อน ก็โอเคได้ผลดีนะคะ ใช้ควบคู่กับมาร์กนาริตะบอกเลยว่าใส่มาร์กนาริตะก็ช่วยช่วยกระชับรูขุมขนดีมากเลยค่ะ พี่น้องคะตรงนี้ก็มาร์กหน้าก่อนอันอาบน้ำนะคะ ทุกครั้งทำบ่อยๆนะคะทำบ่อยๆ มันก็ดีค่ะ จะรู้สึกได้เลยว่าหน้านิ่มขึ้นนะคะ ส่วนตัวนี้น่าจะใสขึ้นนะคะ ฝ้าให้พี่พ่อลองใส่น้ำให้ไอ้พ่อลองใส่น้ำให้สังพ่อลองใส่น้ำเพิ่นกับเป็นแบบแบบเออฝ้าจางๆลงนะคะ ก็ใช้ได้ผลดีนะคะ กันแดดก็ทั่วๆไปโอ้ยเซเว่นพี่น้องครีมแตงโมเซเว่นนะคะบ่ได้ใส่อิหยังแพงเลยนะคะ ก็คงจะไขข้อข้องใจไปบ้างแล้วนะคะ พี่น้องคะเพราะว่าหลายท่านถามมาโอ้เห็นไปคอมเมนต์ในในเพจนะคะว่าถามไปสิบรอบแล้วยังไม่ตอบเลยโอ้โหคุณคะอันสงสัยเพิ่งเพิ่นเพิ่งจะเข้ามานะคะเพราะว่าถ้าติดตามแต่แรกๆน้องมีก็เคยบอกไปแล้วว่าเอ่อทำคลิปบอกไปแล้วว่ามีเคล็ดลับไม่ลับมาบอกว่าทานอะไรถึงผอมนะคะ หรือว่าทำยังไงถึงผอมแม่นบ่ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจนะคะน้องมีก็ได้บอกไปแล้วนะคะนำเคล็ดลับดีๆมาบอกแล้วนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ ถึงผอมลงแล้วก็สวยขึ้นว่าซั่น <laughs> บ่ได้สวยขึ้นหรอกค่ะพี่น้องไก่งามเพราะคนนะคะ คนงามเพราะแต่งไม่หยังคะจอบเบิ่งนะคะสังพร <laughs> อ่ามาบอกแล้วนะคะ พี่น้องคะอาจอ่าพี่น้องกะนำไปใส่นะคะ หรือว่าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าอยากรู้อะไรอยากได้ความรู้อะไรถามกูกับถามยูนะคะบ่แม่นมาถามว่าบ่แม่นคำหยาบด้วยคำว่ากู Google นะคะ ไปถามกู <laughs> ถามยูก็ได้นะคะ YouTube นะคะ มีความรู้อยู่รอบตัวเราเลยนะคะ หรือว่าใครที่อยากใช้ตัวช่วยนะคะ อยากจะทานโกโก้นาริตะหรือว่าทานกาแฟนาริตะ หรือว่าทานดีท็อกพาวชามิ่งนะคะ ทักไปที่เพจได้เลย แต่ว่าตอนนี้น้องมีว่าท่านได้เปิดบิลนะคะว่าท่านได้เป็นตัวแทนจำหน่าย ทักไปที่เพจโกโก้นาริตะหรือว่าพราวชามิ่งได้นะคะ พี่น้องคะ มีให้พี่น้องได้เลือกนะคะ เลือกทานนะคะ ตอนนี้น้ำหนักลงบ่หลายคือเก่าค่ะพี่น้องมันจะมันจะค่อยๆลงนะคะ แต่ว่าคือสัดส่วนเพราะว่าไขมันที่สะสมอยู่ตามร่างกายจะถูกดึงมาใช้นะคะ โดยเพราะว่าเราไม่ทานแป้งไม่ทานน้ำตาลบ่แม่นบ่ทานเอ่อลดการทานแป้งลดการทานน้ำตาลเมื่อมันมีน้อยมันก็จะนำไขมันมาใช้นะคะ ได้ผลดีจริงๆค่ะพี่น้องพี่น้องเห็นจากทางนี้แล้วนะคะเนาะแล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี เพิ่นส่งชุดมาให้นะคะเพิ่นเพิ่นตัดชุดให้วันต่อไปขอบคุณด้วยนะคะ เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามนะคะเพิ่นว่าอ่ามันเป็นความสุขมันเป็นความสุขของเพิ่นนะคะ ที่ได้เห็นเฮาอ่าตอนแรกเราเห็นหนูไปโพสต์อันหาชุดที่แบบว่าไปเอฟชุดต่อเขาแล้วก็เลยแบบว่าโอ้ยอยากดูแลนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน แล้วก็ร่ำรวยรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะเฮ้ยดีใจค่ะพี่น้องคะที่เห็นพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เขามาทักทายเขามาอันคอมเมนต์นะคะมาอ่าให้กำลังใจกันนะคะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปด้วยค่ะพี่น้องคะน้องมีก็จะอยู่กับบ้านแสงทองฟินแลนด์ไปโดนๆนะคะ จนกว่าบอสเพิ่นจะบอกว่าเจ้าบ่ไปทางอื่นบ่ใหญ่ <laughs> จนกว่าเพิ่นจะไล่นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะพี่น้องคะตอนนี้ค่ะน้องมีขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะแล้วก็สิได้ไปซอยไอพรเล่าอันไปล้างแอร์ข้างล่างห้องแต่งตัวนะคะเพราะว่ามันมีน้ำหยดลงมาถึงขนาดเอาหมอไปตรงไว้นะคะ <laughs> เดี๋ยวสิทำคลิปให้เพิ่นนะคะว่าอันเฮ็ดอีหยังแน่นะคะ แล้วก็จะมีล้างแอร์ห้องบอสอีกนะคะ เพราะว่าหมู่บ้านนี่ก็ให้ไปเบิ่งมันบ่ติดว่าซั่นว่าอ่ะบอกกันมาพอสมควรแล้วนะคะ พี่น้องคะขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ คลิปหน้ามาพบกันใหม่ค่ะ พี่น้องคะแล้วมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ